ฮอดแล้วครับออฟฟิศเอกลักษณ์ พาสปอร์ต มา เอาหยัง
หนูให้หรือยังเนี่ยค่าตรวจโควิดเนี่ย
ให้แล้ว
ให้แล้วใช่ไหม
ให้แล้วให้อีกก็ได้
ไม่ได้แล้ว
<laughs> เอาได้แล้วพ่อตัว
ยังไม่ได้เลยรอแป๊บนึงกำลังปริ้นบิลน้ำมันจ้า
น่าโอ โอเคโอเคเดี๋ยวรอตั๋วแป๊บหนึ่งครับ เอาน้องไอไปอันนั้นมันสิไปทางไหนบอกไอดู
บอกน้องถามน้องมาเลยไอ้น้องสี่ตัว
ไปนี่เขาสิไปมุกดาหาร
อืม
ออกดอนตาล
อืม
ออกดอนตาลไป
มันถือ
บ้านผือบ่ต้องเว้ามันบ่เป็นอำเภอ
อ๋อ
ไปออกกุดข้าวปุ้น
เออ
ตะการพืชผล
เออ
ผ่านสีเมืองใหม่
แม่เขาเฮี้ยนเลย
จักหน่อย
แม่เขาเฮี้ยนเลย
บ้านอ้ายบ่ได้อยู่หั่นสีเมืองใหม่เราไปโขงเจียมครับ ไปโขงเจียม
แล้วได้ไปใช่นี่
โขงเจียมก็สิออกไป สิรินธรสิรินธรก็สิออกล้อๆซ่องเมฆไปพูน
บุญทลิก
บ้านพระลานไซบุญสลิก
บ้าน เออหมองเก้าอยู่
แล้วก็สิลงยิ่งด่วนลงสระบุรีโอ้ยไปเด้อครับบาดนี้สิพาเดินทางนำกันโอ้ยฟังเมืองกับมั่นแล้ว
ปลายทางบุญทลิก
ไปทางบุญทลิกมฮอดบุญทลิกมฮอดบุญทลิก
เกียบว่าเกียบว่า
ตอนนี้เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับพร้อมออกเดินทางหาเสบียงกันครับ เตรียมพร้อม ทุกพี่ จะได้ยังป้าพาขอยไปซื้อกาแฟเจ้ากินแบบไรกาแฟ
กาแฟหยังที่ยาสระหัว ที่อาบน้ำพันอาบน้ำ
โอ้ยเดี๋ยวมาย่างไก่ <laughs> ฟ้า เฮ้ยเห็นดีๆแต่ก็คือขี้คาดตัด ฟ้าอุ้ยนี่มองข่อยจ่ายเงินนี่ข่อยจำได้แล้ว
ถุงสีเขียวค่ะ
ได้แล้วครับของจ่ายเงินผมก่อนนะ
ประมาณ11 บาท
บ้านนี้เฮ็ดจังไดบ้านนี้หอบเอาคือเก่าบ่
พี่คะรับถุงไหมคะใบละบาท
เออ จักบาทถุงจักบาท
บาทหนึ่งค่ะ
เอาบาทนึงเอาถุงเอา ถุงก็ได้ซื้อแล้วครับเซเว่น พอดีมันเหลืออยู่บาทนึงพอดีเอาใส่พอดี มาลูกพี่แล้วเราเจ้า เฝ้าคิดเงินเราเฝ้าไปได้เจ้า เรียบร้อยแล้วครับเสบียงพร้อมแล้วออกเดินทาง คืนนี้คาดว่าสิได้ไปนอนอยู่แถว เลยสนุมานไปนี่ครับก็สิไปบ่ฮอดไกลแล้วครับ พอดีออกจากสนุมานก็สิ แจ้งพอดีก็สิพาเลาะไปตะการพืชผลออก เลาะสีเมืองใหม่ไปโขงเจียมพาไปส้มบรรยากาศเศร้าๆช่วงโขงเจียมครับ ไปครับออกเดินทางเลยครับผม ตื่นแล้วครับบ้านเนี่ย นอนอยู่ตลาด หนองผือครับ หนองผือสนุมาน ออกจากนี้ไปก็สิไปกุดข้าวปุ้นครับตรงแยกนี้ถ้าเลี้ยว ขวาสิกลับเขาอำนาจเจริญครับ นี่ออกซ้ายสิออกไปเขมราฐครับ เลี้ยวซ้ายมาจักหน่อยก็สิเลี้ยวขวาไปอำเภอกุดข้าวปุ้น มาฮอด6 ทุ่มกว่าครับมานอนครับ พอดีครับ ตี 5 ตี 50เนาะ เดินทาง ข้ารอส้มบรรยากาศยามเช้าๆครับช่วง โยงเขารถ โยง ช่วงจากนี้ไป กุดข้าวปุ้น ตะการพืชผล เลาะสีเมืองใหม่ไปแล้วก็สิไปออกโขงเจียม โขงเจียมก็สิไปฮอดประมาณ6 โมงกว่าประมาณนี้ โขงเจียมไป สิรินธรครับสิรินธรเลาะๆซ่องเมฆออกไปก็สิไปฮอดหม่องที่หน้างานผมครับ ถ้าออกจากนี้เมื่อคืนถ้าแม่นดันมานี่มายากเลยครับแถวนี้ครับมันเป็นทางมันแคบเปลี่ยวนํครับ นี่ถ้าแม่น มีหมองพักอีกหมองนอนได้อีกก็คือพุ่นล่ะครับกุดข้าวปุ้นไอ้ บ่เว้าผิดเนาะไอ้ ตะการพืชผลพุ่นล่ะครับ แล้วคนมันสิง่วงอยู่ช่วงนี้เนาะก็เลยบ่กล้ามาครับ ทางมันแคบนำนะครับ ไปครับไปตะการพืชผลเลยครับผม ตรงนี้จะเป็นสี่แยกกุดข้าวปุ้นครับ ยุงเข้ารถ ถ้าออกขวานี่สิออกไป ปทุมราชครับปทุมราชวงศาครับ ถ้าออกซ้ายไปนี่สิไปคุ้มคำครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสิไปออกไอ้ เขมราฐได้มั้งครับ ตรงเขาพู้นแล้วครับผมสิไปตะการพืชผลนะครับ แสงแรกของวันครับ ว่าสิให้ขึ้นตะวันขึ้นที่โขงเจียมโอ้ยบ่ทันครับ <laughs> ขึ้นอยู่เลยกุดข้าวปุ้นมาครับ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับช่วง จากกุดข้าวปุ้นไปหาตะการพืชผลครับ ก็ออกหา เฮ็ดเวียกยามเช้าเนาะ หาเหตุการณ์เฮ็ดงานเฮ็ด ไร่เฮ็ดนากันครับเริ่มฤดูกาลทำนาโอ้ตอนนี้เพิ่นมารอละใส่บาตรตัวนี้ โอ้ผู้เฒ่า เฒ่ามารอรับใส่บาตร อ๋อ มีแต่ ผู้เฒ่าเดินมาใส่บาตร ใหญ่ โอ้เป็นตาย้าน ตะการพืชผลแล้วครับ แยกตรงนี้ ถ้าออกขวานี่สิไป อำเภอพะนาครับ ตรงแยกนี่ ตัวนี้ก็สิเข้าตลาดครับเข้าเมืองเข้าตลาด ผมต้องออกไปนี่ผมสิไปแยกนาแล้วผมสิออกไปอำเภอโขงเจียมครับเนี่ยครับ เลี้ยวซ้ายโขงเจียม โขงเจียม62โล6โมง7โมง8โมง8โมงพุ่นแล้วครับสิฮอด8โมงกว่าๆพุ่นแล้วครับ ตรงนี้เป็นตลาดนัดเนาะ น่าซื้อของเขานะ โอ้บ่แม่นครับบ่แม่น บ่ค่อยเปิดหรอกครับตลาดครับ ศรีเมืองใหม่32ศรีเมืองใหม่นี่บ่เข้าครับเส้นนี้มันสิเป็น ถ้าศรีเมืองใหม่มันต้องเข้าไปอีก 4-5 โลครับเข้าซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกครับมันสิเป็นแค่ทางผ่านๆไปซื่อๆครับ น้ำสองสี ผาแต้ม 3,000 โบก เส้นนี้ครับเป็นเส้น ถนน ไปแหล่งท่องเที่ยวได้หลายครับ ผาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธรมานี่เบิดครับมานี่เบิด ถ้าว่าออกมาจากอำนาจมาแต่ทั้งมุกดาหารนะครับ 3,000 โบกก็ไปได้เนาะ ไปได้ แต่ว่าที่ผ่านเนี่ยนะคือแม่น้ำสองสีครับ อยู่โขงเจียมนี่ผ่านแท้ครับ ผาแต้มก็ต้อง เลี้ยวซ้ายออกไปอีกครับ ไปครับส้มไปเรื่อยๆครับ